นี่ปอนไงจำไม่ได้หรอ วันนี้ปอนก็มีอะไรดีๆมาฝากกัน ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ปอนเอามาฝากเนี่ยเป็นสินค้าที่เรียกว่าดีมาก masterpiece มาก เหมาะกับทุกโอกาส ทุกกิจกรรม ทุกวัยนะคะ สาวๆขา ห้ามพลาด Girl Cc Cream Whitening นะคะ ป้องกันแดดได้เพราะว่ามี เอส พี เอฟ พี เอ ห้าสิบ บวกบวกนั่นเอง หรือว่าจะทาไปในช่วงเวลาการขับรถก็ไม่เปื้อนเบาะนะ หรือจะใส่เสื้อผ้าค่ะ สีดำ สีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีเข้มๆเนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอน เป็นสีแบบนี้ นี่ That's girl แล้วก็ทาลงไปเลยค่ะ ทาสองข้างนะ เห็นถึงสีความแตกต่างไหมอะว่ามันแบบ แตกต่างกันชัดมาก เกลี่ยง่ายมาก นี่ดูเลยว่ามันแตกต่างมาก เอาดูตรงแขนก่อน อันนี้แบบยังเกลี่ยไม่สนิทนะ แต่เนี่ยคนที่ขนเยอะสามารถที่จะใช้ได้ ถึงเวลาที่จะมาโชว์ค่ะว่าเวลาโดนน้ำเป็นยังไงนี่นะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันจะไม่หลุดเลย แล้วสีของความแตกต่างแบบเห็นชัดเจนเลยเนี่ย สาวๆที่แบบอาจจะแบบเซ็กซี่คาวอสดูไว้นะคะ แบบมันเลิศมาก นี่ค่ะ That's Girl Cc Cream Whitening นี่ ดูหน้าขาวกว่าคอฝากไว้ด้วยค่ะ